สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ ดิ่งเพชรยนต์นะฮะวันนี้ มีโปรนะครับ ก็เลยมาอัปเดตให้นะฮะสำหรับ Toyota Revo 2.4E สีแดงปี 16 เกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับ เลขไมล์90,000 โลนะครับ มีโปรโมชั่นให้แล้วนะครับนะ ทั้งราคารถนะฮะลดลงมานะครับ 20,000 บาทนะจาก 459,000 บาทนะครับเหลือ 439,000 บาทจัดให้เลยนะยังไม่หมดนะลูกค้าคันนี้จัดโปรต้อนรับปีใหม่นะฮะภายในเดือนธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับนะฮะแถมประกันภัยป.1 1 ปีเต็มแถมประกันเครื่องเกียร์เข้าศูนย์1 ปีเต็มนะครับ และ3นะฮะผมแถมกล้องบันทึกวิดีโอหน้าหลัง นะกล้องบันทึกวิดีโอหน้ากล้องถอยหลังให้นะครับนี่ฮะ คันนี้จัดโปรให้เสร็จสับเรียบร้อยนะราคาก็ให้แล้วนะครับทุกอย่างให้หมดแล้วนะใครสนใจหาไว้ใช้งานนะครับด่วนเลยนะคันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ปลายๆนะตีกลมๆ 8,000 นะฮะใครสนใจติดตามรับชมคลิปนี้ให้จบนะฮะเดี๋ยวพาชมรายละเอียดตัวรถให้ อีกรอบหนึ่งนะว่าสวยงามบางเดิมขนาดไหนนะครับนี่คันนี้แบบผมบอกกันเลยว่าพร้อมใช้จริงๆนะฮะ เดี๋ยวสปาทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งนะฮะกุญแจสำรองก็มีให้ครบนะครับรถก็กระจกแท้เดิมรอบคันไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำนะครับสวยขนาดนี้โปรโมชั่นดีขนาดนี้อย่าช้าครับหยิบโทรศัพท์มาโทรหาผมได้เลย 0992602443 นะฮะพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยครับผมนะฮะไฟหน้าเขาเป็น multi-reflector นะโคมไฟนี่อย่างสวยเลยพี่นะฮะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินเลยนะครับผมบอกเลยลูบไปเนี่ยไม่มีสะดุดนิ้วสะดุดมือเลยนะฮะโคมไฟหน้าแท้เดิมนะหน้าซ้ายหน้าขวานะฮะกระจังหน้าเขาได้เป็นโครเมียมนะฮะสี่เส้นสี่แถบแบบนี้นะเงาเงาฉ่ำๆโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะฮะนี่ครับโคมไฟแท้เดิมนะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินเลยใช้งานยาวๆไม่มีกรอบไม่มีเหลืองนะครับ ใช้งานได้ยาวเลยนะ ไล่เรียงถัดมานะไฟตัดหมอกหน้านะครับนี่ฮะใสๆไม่เหลืองเช่นเดียวกันนะชายกันชนบังลมเห็นไหมบังลมแบบคือยังใสอยู่เลยอะนะฮะ รถไม่มีโดนนะมีตัว กันกระแทกใต้ท้องเครื่องให้ด้วยนะครับนี่ฮะ ได้ไปเนี่ยคือโอ้ครบจบแล้วนะโปรโมชั่นก็ให้มาสุดๆแล้วนะฮะ หาแบบนี้ไม่ได้นะก่อนหน้านี้เนี่ยคือ459เนี่ยไม่ได้มีแถมอะไรให้เลยนะตอนนี้จัดโปรต้อนรับปีใหม่นะฮะได้มาเยอะเลยนะครับใครที่สนใจรุ่นนี้อยู่นะผมบอกเลยรีบด่วนเลยนะฮะไฟแนนซ์เนี่ยหยุดประมาณวันที่25นะเนี่ยฝากระโปรงนะฮะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินนะฮะ นี่รถเนี่ยคือไม่ได้มาจอดแล้วมันมีฝุ่นแล้วนะฮะนี่ฮะ เดี๋ยวสปาให้เนี่ยผมบอกเลยว่าแดงฉ่ำๆเลยนะครับแดงฉ่ำๆเลยเนี่ยฮะขนาดนี้คือมีฝุ่นนะยังแบบเห็น เงาสะท้อนไหมนะฮะ วิบวับเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปรับชมภายในห้องเครื่องกัน ไปกันต่อนะ ให้ดูโดยรวมก่อนนะ ดูดินะฮะ ดูแค่ฉนวน กันความร้อนห้องเครื่องก็รู้ละนะครับ นี่ฮะรถ ไม่ได้ใช้งานเยอะนะครับ อ่ะ ไล่เรียงมาที่น็อตฝากระโปรงก่อนละกันนะฮะ นี่ครับไม่มีร่องรอยการไขการงัดการแงะนะซีลอ่อนเดิมๆจิกง่ายๆนุ่มๆแบบนี้นะฮะนะครับรูคมกลมสวยทุกช่องทุกรูนะฮะนะ ไม่ผิดรูปผิดร่างนะฮะสติกเกอร์กันกระแทกสติกเกอร์ใสนะฮะกันกระแทกนะยังอยู่เลยนะฮะ นี่ครับสติกเกอร์คำเตือนนะครับอยู่ครบนะ กรนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบเลยนะฮะ นี่ฮะอยู่ครบหมดนะครับ สวยใสบางเดิมแบบนี้นะครับ จัดโปรให้หนักๆแบบนี้นะฮะ ไม่ได้แล้วนะฮะ นี่ฮะฉนวนกันความร้อนอย่างที่บอกนะฮะไม่ยุ่ยไม่เปื่อยไม่ตกท้องช้างนะฮะยางกันน้ำฝนนะฮะนี่ฮะไม่ยุ่ยไม่เปื่อยอยู่ในสภาพพร้อมใช้นะฮะอ่ะมาถัดมานะฮะดูแก้มบ้างนะฮะ นี่ฮะ แก้มสวยๆอย่างนี้นะฮะคานหม้อน้ำนะครับสวยๆอย่างนี้โคมไฟหน้าแท้เดิมนะครับโคมไฟหน้าแท้เดิมนะฮะนี่ฮะ ตัวไทโคอิโตะนะฮะ นี่ฮะคานหม้อน้ำแท้เดิมนะครับนี่ อันนี้มันปกตินะพี่นะเพราะว่าตัว ยางกันน้ำฝนนะฮะนะเวลาปิดลงมานะฮะมันต้องเป็นรอยอย่างนี้นะถ้าเป็นแบบใหม่เป็นซีไลท์เนี่ยคานโดนมานะครับ นี่ฮะโคมไฟหน้าแท้เดิมนะครับ นี่แผ่นเพจอยู่ด้านข้างนะฮะ แผ่นเพจไม่พับไม่ยับไม่งอนะฮะไม่มีร่องรอยการแกะการตอกใหม่นะมาดูกันที่ตัวเครื่องต่อนะฮะ ตัวเครื่องนะฮะ ฝาเสื้อสูบกับตัวเสื้อสูบนะฮะไม่มีคราบน้ำมันนะครับ ฝาเสื้อสูบไม่โก่งนะฮะไม่มีเปลี่ยนประเก็นเปลี่ยนซีลนะครับ น้ำไม่ดันแน่นอนนะใช้งานยาวๆเลยแล้วเป็นตัวรีโวเนาะนะครับโตโยต้าแบรนด์นี้น่าจะรู้อยู่แล้วอึดถึกทนนะฮะใช้งานยาวๆเลยนะครับนี่ฮะ สวยใสบางเดิมพี่นะฮะ นะ คันนี้ ไปกันต่อนะฮะ นี่ครับ สวยใสบางเดิมแบบนี้อย่าพลาดนะจัดโปรให้เสร็จสับแล้วนะฮะนะล้อแม็กอัลลอยนะฮะล้อแม็กอัลลอยขอบ16นะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งโอ้เป็นขอบ17เลยนะลูกค้านะฮะ นี่นะครับ ขอบ17เลยนะตัวยกสูงนะครับอ่ะ ดูเห็นไหมโชกเชิกนะฮะไม่มีร่องรอยสนิมไม่มีร่องรอยปะผุนะครับนะตัวน็อตตัวรูน็อตอะไรต่างๆกลมสวยชัดเจนอยู่ครบหมดนะฮะนี่เดี๋ยวสปาทำความสะอาดให้นะไม่ต้องกังวลเรื่องความสะอาดนะ เนี่ยดูบางโคนดินะฮะ ยังไม่มีคูดเลยนะครับ สวยใสบางเดิมมาดูที่ด้านข้างนะชายบันไดนะฮะไม่ค่อมไม่เบียดลูกระนาดนะดูบันไดนะ ปกติเนี่ยจะโดนตัวใต้บันไดเนาะถ้าขับ ไม่ค่อยดูแลรักษานะครับ นี่ฮะ นี่ อย่างที่บอกฮะกระจกแท้เดิมรอบคันนะรถไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำนะฮะ นี่แล้วที่สำคัญนะเขาได้รับการตรวจนะฮะจากบริษัทเยอรมันนะฮะอันนี้จ้างตรวจนะฮะหลักพันนะจ้างเขามาตรวจไม่ใช่ว่ามาตรวจฟรีนะฮะต้องผ่านมาตรฐานเขานะถึงจะได้สติ๊กเกอร์ตัวนี้นะตรวจทั้งหมด274จุดนะฮะตรวจทั้งโครงสร้างทั้ง body นะฮะตรวจทั้งเครื่องทั้งเกียร์ทั้งระบบไฟทั้งแอร์ทั้งช่วงล่างนะฮะ เขามีตัววัดสีนะฮะมาดึงเลยนะฮะ ต้องอยู่ในเกณฑ์4ดาวครึ่งถึง5ดาวนะเขาถึงจะให้สติ๊กเกอร์นี้นะครับเป็นบริษัทกลางนะฮะไม่ได้เข้าข้างเต็นท์ไม่ได้เข้าข้างไฟแนนซ์ นะครับ ต้องผ่านการตรวจเท่านั้นนะครับ เป็นกฎของไฟแนนซ์นะอันนี้เราก็จ้างมาให้เสร็จสรรพนะฮะเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจนะ ไปกันต่อนะฮะได้บางเดิมนะโลโก้ Hilux นะฮะตัวอักษรนะฮะนะเป็นโครเมียมอยู่ด้านข้างนะครับ กระจกมองข้างนะฮะเป็นโครเมียมนะปรับและพับไฟฟ้าไฟเลี้ยว LED ข้างหูกระจกนะกรอบไฟเลี้ยวไม่มีแตกนะฮะนะนี่ฮะ ไม่ได้คือ ถ้าใช้นานๆเนี่ยลูกค้า จะเห็นนะไอตัวเนี้ยนะฮะ อยู่ๆมันก็กรอบนะผมบอกเลยนะอันนี้เนี่ยคือดูแลรักษาดีนะครับ ไม่จอดตากแดดนะแล้วก็ได้คิ้วกันสาดประตูนะฮะมา4บานนี้นะฮะ พร้อมใช้เลยนะได้แบบครบๆลูกค้าไม่ต้องอะไรแล้วนะแม้กระทั่งตัวเบ้ารองมือเปิดเห็นไหมนะฮะก็ได้มานะฮะมือเปิดได้เป็นโครเมียมนะแล้วเรายังมาจัดโปรแถมให้อีกนะโอ้โหนะพลาดคันนี้แล้วผมบอกเลยยาวเลยนะฮะ นี่ฮะ จกแท้เดิมนะ มาดูประตูนะผ่านการใช้งานน้อยจริงๆนะฮะ นี่ฮะดูชายประตูนะฮะ ตะเข็บเดิมซีลเดิมเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับสวยๆนะฮะ นี่ฮะได้ลำโพงมานะฮะพร้อมกับตัวลำโพง tweeter ด้วยนะ ไม่ใช่ได้เฉพาะลำโพงนี่นะฮะลำโพง tweeter ก็ได้มานะ พนักเท้าแขนฮะมีมานะประตูไฟฟ้านะครับซอกประตูนะฮะเดิมๆแน่นๆหนึบๆแบบนี้นะฮะ นี่แล้วดูชายบันไดนะฮะชายบันไดนะ scuff plate เดิมแท้เขานะฮะเป็นนี่ฮะ มีประทับตาโตโยต้ามาให้เสร็จสรรพนะฮะ ภายในเนี่ยเขาเป็นเบาะผ้านะฮะจะเป็นสีนี้นะ นี่จะเป็นสีนี้นะ แต่ว่าเขา ใส่ตัว หุ้มหนังมาให้นะครับใครไม่ต้องการเป็น ให้เอาออกก็แจ้งได้นะครับแต่นี่เขาใส่มาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะก็จะดูแลรักษาง่ายนะฮะคอนโซลนะก็สะอาดสะอ้านนะฮะไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะไม่ได้เป็นที่วางเอกสารเห็นไหมนะฮะ ตัวฟิล์มอะไรก็ติดให้ใหม่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะลูกค้าคันนี้พร้อมใช้จริงๆนะครับ และสนนราคาอย่างที่แจ้งไปนะฮะ สนนราคาจาก459เหลือ439นะฮะแล้วก็จัดโปรให้อีกด้วยนะแถมประกันภัยป.1นะครับอีกประมาณ 17,000นะฮะแถมให้แถมประกันเครื่องเกียร์อีกประมาณ 25,000นะครับแถมให้นะเอาเข้าศูนย์ได้เลยนะครับมีปัญหาก็เคลมได้เลยนะนี่ให้ลูกค้ามั่นใจนะฮะนะได้รถสภาพสวยคุณภาพดีมีวารันตีรับประกันขนาดนี้นะโอ้ ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะผมไม่ได้บวกเพิ่มนะ ถ้าจะบวกเพิ่มเนี่ยผมไม่ต้องบอกว่าลดราคาก็ได้นะ นี่ให้ไปเลยนะครับ โปรส่งท้ายปีนะฮะ มาก่อนได้ก่อนผมบอกงี้แล้วกันนะฝาครอบถังน้ำมันนะฮะก็มีมาให้คือแต่งออกหล่อเป็นดำแดงเลยอะนะฮะหล่อเลยนะยางเนี่ยผมก็บอกเลยนะฮะเดี๋ยว ทาสปาทำความสะอาด ลงยางดำนะโอ้โหหล่อเลยนะครับคันนี้นะเป็น4ประตูด้วยยกสูงด้วยนะฮะอ่ะดูช่วงล่างหลังนี่ฮะใส่บังโคลนมาให้เสร็จสับนะฮะโอ้โหนะ หนึบๆเต็มๆนะฮะ สวยใสบางเดิมเลยนะล้อแม็กก็ไม่คูดไม่เบียดนะฮะไม่ต้องไปขัดล้อนะนี่ฮะ สติ๊กเกอร์ตัว Prerunner ยังอยู่ครบนะครับนะ นี่ฮะโคมไฟท้ายแท้เดิมนะด้านท้ายเนี่ยนะครับเป็นกันชนสแตนเลสนะเหล็กหนานะฮะ เจ้าของเดิมเนี่ยเข้าไปติดตัวเซ็นเซอร์กาย้ำให้นะ4จุดเลยนะฮะแต่ติดใกล้ไปนิดนึงนะถ้าถามผมนะฮะติดใกล้ไปนิดนึงเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ก็เตือนกันชนได้ดีแหละนะครับเพราะว่ามันน่าจะครอบคลุมอยู่แล้วแหละ นี่ฮะไม่มีคูดไม่มีเบียดไม่มีชนพี่นะครับ ไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มนะฮะได้ไปเนี่ยคุ้มเลยคันนี้จัดโปรให้แบบผมบอกได้เลยคุ้มจริงนะฮะตัวด้านท้ายนะตัวโลโก้โตโยต้านะมือเปิดเป็นโครเมียมนะฮะไฟเบรกดวงที่3อยู่ตรงฝาท้ายกระบะนะนี่ฮะ Hilux นะฮะตัว E ตัว Revo นะครับ นี่ครับอ่ะ มา โอ้โหนี่ ถือว่า ผ่านการใช้งานน้อยมากนะฮะไม่ได้บรรทุกของหนักนะไม่ร่องรอย อะไรนะ ขีดข่วนนะครับแทบไม่มีเหลือแค่สปาทำความสะอาดแค่นั้นเองพี่นะครับ นี่ฮะ ไปกันต่อนะฮะแต่เข็บเดิมนะท้ายเดิมนะลืมให้ดูนะฮะนี่ฮะเหลือแค่สปาทำความสะอาดแค่นั้นเองนะครับ สวยๆใสๆนะครับ นี่ นี่ฮะ เดิมๆชัดๆนะฮะโคมไฟท้ายนะฮะแท้เดิมไม่กรอบไม่แตกนะฮะ ไม่มีน้ำค้างเข้าได้แน่นอนนะครับ ตัวหูเกี่ยว นี่นะครับอยู่ครบนะ ของติดรถของศูนย์เลยนะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างแพงนะผมเคยสั่งนะฮะของใน ออนไลน์นะฮะ ตัวหนึ่ง650 บาทโอ้โหจุกเลยนะฮะ นี่ครับคุ้มเลยนะสวยใสบางเดิมครับพี่นะครับคันนี้นะ นี่เลขเครื่องเลขตัวถังเลขคัสซีนะฮะนี่ฮะเขาเว้าไว้ให้นะมันปิดทับหมดเนาะ ตัวคัสซีเห็นไหมไม่มีร่องรอยสนิมนะครับใช้งานยาวๆพี่นะครับอ่ะมาดูกันต่อนะครับ สวยใสบางเดิมรอบคันนะหลังคานะฮะ ไม่ซีดไม่จางไม่ลอกไม่ร่อนนะฮะไม่มีรอยขี้นกไม่มีคราบยางไม้นะฮะ มา ได้ดูรอบคันขนาดนี้จัดโปรให้ขนาดนี้ใครสนใจด่วนเลยพี่ 0992602443 นะฮะ โปรเพิ่งออกนะฮะมาอัปเดตให้เลยนะฮะ นี่ฮะหุ้มมาให้นะครับก็ดูแลรักษาง่ายนะฮะนะ เป็นหนังนะครับ นี่ฮะแต่เดิมนะไล่ฝ้าหลังมีให้เสร็จสับนะฮะ ก็ดูนะรอบคันนะครับ สวยบางเดิมมือจับเนี่ยขึ้นรถเนี่ยขนาดใหญ่เลยยาวนะฮะ ยาวมากนะฮะนี่ฮะมือจับเราจับแค่นี้เองนี่ จับได้ทุกตำแหน่ง <laughs> นะฮะ โอ้โห ไปกันต่อนะครับ มาคนขับนะดูดิ ดูแลรักษาดีนะ ร่องรอยน้อยมากนะครับเดี๋ยวสปาทำความสะอาดให้อีกรอบเนี่ยผมบอกเลยว่าฉ่ำเลยนะฮะ สวยใสบางเดิมนะฮะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะฮะอันนี้ของผมเองผลงานผมเองนะเดี๋ยวผมสปาให้นะฮะ หัวนงหัวน็อตนะครับ ใสๆนะครับใสๆนะสติ๊กเกอร์เติมลมยางนะครับ นี่ฮะคนขับนะครับใช้งานเยอะสุดแล้วนะ คุม เบาะหนังด้ายแดงนะครับ โอ้พลาสติกบังแดดก็ไม่เอาออกนะ ไปนี่มีตัวปรับระดับโคมไฟหน้านะถ้าบรรทุกของหนักๆท้ายกระบะใช่ไหมนะฮะ น่าจะเชิดนะก็ไฟไปแยงตาเพื่อนร่วมทางเนี้ยนะฮะสามารถปรับระดับโคมไฟได้นะฮะที่วางแก้วน้ำนะฮะเก็บซ่อนไว้ให้นะฮะนี่ฮะ จะดันเข้าไปนะฮะมีตัวล็อกให้เสร็จสับนะครับ อ่ะ เป็นกุญแจไขสตาร์ทนะฮะไฟหน้านะมีระบบออโต้นะฮะ ระบบออโต้ขึ้นลง เข้าห้างลงอุโมงค์นะฮะลอดกับรถใต้สะพานอะไรเงี้ยนะฮะกลางวันนะสายตาผ้ามัวนะฮะชนไหลทางชน barrier ขอบทางนะฮะไฟเปิดโหมดออโต้นะฮะเดี๋ยวไฟหน้าเขาติดให้นะฮะ ปลอดภัยไม่เบียดไม่ชนไหลทาง barrier แน่นอนนะครับอ่ะไปกันต่อนะฮะพวงมาลัยนะฮะเป็น multifunction มาให้นะตัวพวงมาลัยดูจากนี่ก็ได้นะลูกค้าคือถ้ารถ ใช้งานน้อย นะฮะ มันจะเป็นคราบแหละนะถ้าขับซ้ำๆเดิมๆอ่ะนะฮะมันจะลอกมีลอกมีร่องรอยนะตัวหนังสือตัวอักษรมันจะลอกอยู่แล้วนะฮะ นี่นะครับ อ่ะรายเรียงถัดไปนะฮะ ชุดเครื่องเสียงนะครับแท้เดิมนะฮะ AM FM นะฮะ CD นะฮะ แอร์อนาล็อกปรับใช้งานง่ายนะฮะนี่เจ้าของเดิมเขามีติด ตัวซับเครื่องเสียงมาให้นะฮะนะพร้อมตัวสวิตช์ปิดเปิดมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับนะใครที่ อยากเพิ่มลำโพงอะไรเนี่ย จัดได้เลยนะครับนะนี่ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายตัว เพิ่ม ชุดเครื่องเสียงขยายเครื่องเสียงมาแล้วนะครับ เกียร์นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะหัวเกียร์ไม่ลอกไม่ร่อนนะสวยใสบางเดิมนะ นี่ฮะมีตัวโหมดประหยัดน้ำมันด้วยนะแล้วก็โหมด power นะฮะโหมดปกตินะครับ ที่วางแก้วน้ำนะฮะแล้วก็ช่องเก็บของนะพนักเท้าแขนนะฮะนี่ เหลือแค่สปาทำความสะอาดให้อีกรอบนะฮะโปรโมชั่นจัดมาให้เต็มๆแล้วนะครับใครสนใจด่วนเลยนะครับ0992602443นะครับสวยใสบางเดิมนะตัวตีตัวเลขกลมๆนะเดี๋ยวผมสรุปให้ดีกว่านะครับคันนี้เนาะ ครับผมคันนี้นะครับ Toyota Revo 2.4e Prerunner ปี 2016 เกียร์ธรรมดานะครับ เลขไมล์ 98,000 โลนะครับ สนนราคาจาก 459,000 บาท เหลือ 439,000 บาทนะครับคันนี้จัดโปรโมชั่นนะฮะภายในเดือนตุลาคมนี้นะฮะ แถมประกันภัยป.1 นะฮะ1 ปี แถมประกันเครื่องเกียร์ เข้าศูนย์1 ปี แถมรถช่วยเหลือฉุกเฉิน1 ปี แถมกล้องบันทึกวิดีโอหน้าพร้อมกับตัวกล้องถอยนะครับ กุญแจสำรองมีให้ครบนะครับคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 นะครับใครสนใจ 0992602443 ด่วนได้เลยนะฮะนะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะอยากให้โทรหรือ add ไลน์ดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าคอมเมนต์เนี่ยผม เข้ามาตอบเวลา3ช่วงเวลานะบางที late ด้วยนะฮะแล้วก็ ไม่ทันนะฮะเพราะว่าที่ร้านเนี่ยมีน้องเซลล์เนี่ย เกือบ40คนนะขายออนไลน์ทุกคนนะฮะ มีจองปาดหน้ากันทุกวันนะฮะก็อยากให้โทรหรือ add ไลน์ดีกว่าผมตอบได้เร็วกว่านะฮะมั่นใจได้เลยนะพี่นะเพราะว่าอย่างที่บอกนะฮะมีตัวสติกเกอร์นะฮะจาก บริษัทกลางนะตรวจมาตรวจโครงสร้างตรวจรอบคันให้แล้วนะ274 จุดนะฮะตรวจละเอียดยิบเลยนะฮะถ้าไม่ผ่านไม่ได้สติกเกอร์นี้มานะฮะแล้วก็จัดโปรโมชั่นให้แบบจุกๆนะฮะทั้งลดราคาทั้งของแถมนะฮะมูลค่ารวมกันเนี่ย 6-7 หมื่นเลยนะครับ อ่ะนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะฮะก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe นะเป็นการแจ้งเตือนพี่ๆไปในตัวด้วยนะฮะเผื่อมีรถดีๆหรือว่าโปรโมชั่นดีๆผมอัพคลิปลงนะเด้งเตือนไปที่หน้าจอโทรศัพท์แล้วมีคันไหนถูกตาต้องใจจะได้ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันเนาะนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เติมสต็อกเข้ามาแน่นมากนะฮะนะไม่แทบจะไม่มีพื้นที่เก็บไม่มีพื้นที่รีวิวแล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ